โรงเรียนแห่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทุกท่านต้องเลือกค่ะ ลูกสาวของคุณแม่นะคะมีพัฒนาการในด้านต่างๆที่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นมากในทุกๆด้านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่ต้านะคะเป็นคุณแม่ของพี่จ้าจ๋านะคะค่ะในฐานะที่เป็นทั้งคุณแม่แล้วก็คุณครูอยู่โรงเรียนแห่งนี้นะคะคุณแม่นะคะก็รู้สึกเชื่อมั่นในศักยภาพของโรงเรียนนะคะพอได้มองเห็นแล้วนะคะว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะมีการพัฒนาลูกๆของเรานะคะอย่างครบด้านจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของวิชาการกิจกรรมนะคะหรือแม้กระทั่งแต่ในเรื่องของระเบียบวินัยคุณธรรมจริยธรรมค่ะซึ่งคุณแม่มองว่านะคะพื้นฐานเหล่านี้นะคะเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับลูกของเราที่จะเติบโตไปในอนาคตนะคะ ในฐานะที่เป็นทั้งคุณแม่และคุณครูนะคะก็ได้เห็น จากข้างในแท้ๆจริงของโรงเรียนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของผู้บริหารคณะครูแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะที่มีการดูแลเอาใจใส่ลูกๆของเรานะคะอย่างอย่างอย่างจริงใจเลยอย่างอย่างสุดกำลังความสามารถเลยนะคะแล้วก็ได้เห็นนะคะในเรื่องของโรงเรียนแห่งนี้นะคะมีการพัฒนา ศักยภาพแล้วก็คุณภาพของโรงเรียนในทุกๆวันนะคะ สำหรับในเรื่องของพัฒนาการนะคะที่ได้มองเห็นนะคะ พี่จ้าจ๋านะคะได้เข้าเรียนที่โรงเรียนอนุบาลคำแหงนะคะตั้งแต่เนอร์เซอรี่นะคะคุณแม่ก็ได้เห็นพัฒนาการของพี่จ้าจ๋าในในทุกๆด้านที่ต่อเนื่องขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเรียนการเข้าสังคม คุณธรรมจริยธรรมหรือแม้กระทั่งในเรื่องของระเบียบวินัยนะคะซึ่งคุณแม่เชื่อว่านะคะเหล่านี้ล้วนมาจากบรรยากาศของโรงเรียนแล้วก็ความดูแลเอาใจใส่ของคุณครูที่มอบให้กับลูกๆของคุณแม่ค่ะ สำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะคะคุณคุณแม่เชื่อนะคะว่าผู้ปกครองหลายท่านนะคะที่ได้เข้ามาสัมผัสหรือได้ติดตามหรือได้แบบ สืบค้นข้อมูล หลายๆท่านเลยนะคะต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวนะคะว่าโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพสูงอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าจะให้คุณคุณแม่นะคะได้ พูดหรือว่าแนะนำใช่ไหมก็อยากจะพูดในฐานะของผู้ปกครองนะคะว่าอยากให้ โรงเรียนแห่งนี้นะคะเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะเพราะว่า จากที่ผ่านมาเลยนะคะที่คุณแม่ได้สัมผัสนะคะในในตัวของลูกสาวคุณแม่เองนะคะ ลูกสาวของคุณแม่นะคะมีพัฒนาการในด้านต่างๆที่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นมากในทุกๆด้านเลยนะคะเขาสามารถ ดูแลตัวเองนะคะมีระเบียบวินัยในตัวเองมากมากมากเลยค่ะซึ่งคุณแม่เชื่อนะคะถ้าผู้ปกครองได้ส่งบุตรหลานมาเรียนโรงเรียนแห่งนี้จะเป็นการส่งเสริมให้บุตรหลานของท่านนะคะสามารถพัฒนาศักยภาพได้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะมีการส่งเสริมมีการ พัฒนาเด็กแต่ละคนนะคะในทุกๆด้านอยู่แล้วนะคะมีการสำรวจความถนัดนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งคุณครูคุณแม่เชื่อนะคะว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทุกท่านต้องเลือกค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิถีอนุบาลคำแหง ประสบการณ์การเรียนรู้ที่แตกต่าง แลนด์มาร์คแห่งการเรียนรู้และค้นพบตัวเอง Empathy of Humanity Ministry of Happiness โรงเรียนอนุบาลคำแหง